เพลงรักแท้แพ้เงิน หล้านางเอ๋ย อ้ายได้ยินเสียงฮ้องดังแซ่ซ้องมาใกล้ถิ่น ข่าวที่อ้ายได้ยินมันเป็นจริงบ่น้อง เขาโห่ฮ้องมาแต่งงาน ขันหมากมาฮอดบ้าน อ้ายสิอยู่น้อจั่งใด แสนอาลัยในความฮัก เหมือนมีดปักในใจอ้าย ในใจอ้าย ในใจอ้าย ชั่วฟ้าดินสลาย ก็คงไม่คลายที่จะรักน้องยุพิน สิ้นวาสนาน้ำตาต้องไหลริน รักที่โดนทิ้งต้องมาแด่ดินเพราะคนหลายใจ อดใจไว้อย่าให้มันไปตามน้องหมองหม่น แสนรู้ตนและยามคิดพ้อหน้าเป็นบ้าพะวงหลัง สองเฮานั้นละเคยฮักกันหลาย แสนเสียดายละเวลาเด้อน้อง ใจมันหมองมันเศร้า ญ้อนเขานั้นป้อนไข่หน่วย หัวใจชายเลยไหม้มอดม้วยมาซวยซ้ำ ญ้อนเพราะนางแก้มบางๆแม่สบางของพี่ มาเฮ็ดจั่งซี้จั่งใดน้อ จั่งใดน้อง หัวใจที่เคยครอบครอง ต้องน้ำตานองเพราะว่ารักน้องมีใหม่ เศรษฐีเงินหนา เขาพารักน้องไปได้ หัวใจสลายรักเลยต้องพ่ายแพ้เงิน